สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับวันนี้ผมอยู่ที่ Triumph บางกอกรามครับ Triumph หรือที่ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับบางนานะครับตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่ที่รามคำแหงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้โชว์รูมเปิด ครบ นะครับเปิดเต็มระบบแล้วนะครับใครที่ อยากจะดู รถของ Triumph หรือรวมถึง accessory ต่างๆนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา สัมผัสและรู้จักกับเจ้าตัว Trident 660 กันนิดนึงครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทาง Triumph บางกอกรามด้วยนะครับที่ให้โอกาส Stop Bike มาสัมผัสกับเจ้าตัว Trident คันนี้นะครับที่ มีการเปิดตัวไปได้ไม่นานแล้วก็ ผมก็มารบกวนนะครับ <laughs> มารบกวนขอสัมผัสรถขอมารู้จักรถกันสักนิดนึงนะครับ มีสีดำตอนนี้มีสีดำแล้วก็มีสีขาวอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆมีสี มันมีสีแดงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
จริงๆจะมีเป็นสีขาวสีดำเงาสีดำด้านแล้วก็จะเป็นสีเทาครับสี silver
ครับ ครับ ครับผมอันนี้ พี่จิ๋วเองครับผมไม่ได้เจอกันนานมากเลยคนนี้ <laughs> นะครับก็พี่จิ๋วก็วันนี้ได้มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดรถให้ผมได้สัมผัสนะครับ มาดูกันก่อนว่าตัวนี้เขา มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัว Trident 660 คันนี้เรียก660ไหม660สิจะเป็นตัว Naked นะครับจะเป็นทรงสไตล์ Naked มาเลยนะครับ จะดูสีไหนดีตรงนู้นเขาไว้จอดโชว์ ให้สำหรับลูกค้าได้มาสัมผัสนะครับมาดูรถนะครับ นี่สีขาวให้ดูสีขาวอีกหนึ่งคันครับ Trident นะฮะ ตัวเดี๋ยวผมจะขี่คันนี้คันสีดำดีกว่าดำแดงเข้ากับชุดหน่อยนะครับ ตัว Trident เนี่ยอย่างที่เห็นเลยผมเชื่อว่าหลายคนเองก็น่าจะพอทราบแหละว่าเป็นรถสไตล์ naked อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับที่เราที่เห็นกันเลยก็คือ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟกลมนะครับข้างในเนี่ยจะมีโลโก้ของ Triumph เอาไว้ด้วยนะครับ เป็นไฟขนาดประมาณ7นิ้วนะครับนี่ความกว้างของเขานะฮะ ไฟเลี้ยวระบบไฟเนี่ยลืมบอกไปว่าระบบไฟเนี่ยเป็น LED ทั้งคันนะครับทั้งไฟหน้าและไฟท้าย นะฮะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยวจะแยกซ้ายขวาอิสระนะครับเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ มาดูไฟท้ายกันเลยดีกว่าครับ โอ้ไฟท้ายเนี่ยเป็นลักษณะของ built-in นะครับคือ เข้ากับตัวรถไปเลยนะครับจะไม่ได้มีการแยกตัว ไฟออกมาจากตัวรถนะครับก็คือ เนี่ยครับเข้ารูปไปกับด้านท้ายของตัวรถไปเลยนะครับ ก็เป็น LED อีกเช่นกันแต่ไฟเลี้ยวเนี่ย จะมาอยู่ที่ตัวกันดีดด้านหลังนะครับ ไฟเลี้ยวจะ ตัวพร้อมกับตัวไฟ ตัวเพจ สะท้อนแสงนะครับด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวดวงเล็ก คนเริ่มมาให้ความสนใจกันแต่เช้าเลยครับส่วนผมเองก็เลยต้องรีบมากันสักนิดนึง นะฮะ นอกจากในเรื่องของระบบไฟแล้วในเรื่องของช่วงล่างที่เป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down ตัวนี้ มีความกว้างของกระบอกโช้คอยู่ที่ 41 มิลครับถือว่าใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวก็เป็นโช้คของโชว่านะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นระบบ ดิสเบรก ABS นะครับ มาคู่กันเลยนะครับแล้วก็ตัวเป็นปั๊มของนิชชินที่ให้มาจานดิสเนี่ยขนาด310 มิลนะครับถือว่าใหญ่ทีเดียวเหมาะกับรถ พิกัดนี้กันเลยทีเดียวละครับว่า เบรกแล้วเอาอยู่แน่เดี๋ยวแต่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันขี่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะด้านข้างก็จะมีเพจสะท้อนแสงให้อีกหนึ่งตัวทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นเพจสะท้อนแสงให้มา ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นมาตรฐานของยุโรปเลยนะอันเนี้ย จะต้องมีเพจสะท้อนแสงนะครับ ในตัวของ ถังน้ำมันเองเนี่ย เขาจะมีการดีไซน์ที่เนี่ยครับ จะคล้ายๆทรงหยดน้ำแต่ว่าจะมีช่วงเว้า สำหรับขาของเรานะครับที่แนบไปกับตัวถังรถได้กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็กุญแจจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูระบบกันว่า ของเขาจะมีระบบอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ตัวฝาถังน้ำมันเองก็จะมีโลโก้ของ Triumph อยู่ด้วยนะครับ เนี่ยครับด้านข้างก็จะมีเป็นเพจอย่างนี้เป็นเพจตัวหนังสือ Trident ด้วยนะครับ นะฮะก็ ประมาณนี้นะในส่วนของ โซ่สเตอร์ดิโซ่ใหญ่มากเลยนะ51 ฟันนะครับขนาดสเตอร์หลังผมไม่เห็นสเตอร์หน้ามันเท่าไหร่อ่ะ เป็นโซ่520นะครับ โซ่520ด้านหลังก็จะมีการดีดมาให้เลยเราไม่ต้องไปใส่เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเขาไม่มีบังโคลนหลังออกมาด้านท้ายนะครับก็เลยต้องมีตัวกันดีดออกนี้ตัวนี้ขึ้นมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ในส่วนโช้คหลังนะครับที่สามารถปรับ preload ได้ถึง6ระดับเลยนะครับก็ถือว่าปรับความแข็งความนุ่มได้เยอะพอสมควรนะครับใครจะ คนขี่ที่น้ำหนักเยอะหรือน้ำหนักน้อยนั้นก็สามารถปรับให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ของตัวเองได้เลยนะฮะอยากได้นิ่มอยากได้อ่อนยังไงก็ลองไปปรับกันดูนะครับ ช่วงล่างต่อครับอย่างชุดยางเนี่ยเป็นยางมิชลินนะครับเบอร์ 120/70 17 ครับที่ให้มาก็ถือว่าเป็นยางขนาดใหญ่ทีเดียวแน่นอนเข้ากับสไตล์ของตัวรถบิ๊กไบค์อย่างนี้ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ยางหลังเนี่ยเป็นยางของมิชลินเช่นเดียวกันนะครับที่ให้มาติดกับตัวรถเลยนะครับก็เป็นยางขนาดของ 180 55 17 นะครับ ท่อวางใต้ท้องรถก็ นั่นแหละครับเข้ากับยุคของ เข้ากับสไตล์ของตัวรถนะครับที่เป็นสไตล์ naked อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนกันนิดนึงว่า เขามีลูกเล่นอะไรให้เราบ้างครับ นะครับ นี่ สวิตช์กุญแจเนี่ยติดอยู่ที่ตัวถังน้ำมันนะครับ สวิตช์กุญแจที่เขาให้มา ไม่ดอกไม่ได้ใหญ่ครับดอกเล็กๆนะฮะ เมื่อเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ระบบก็จะขึ้น ตัวจอเนี่ยเป็นจอระบบ TFT นะครับคือจอระบบนี้จะสามารถสะท้อนแสงได้ดีครับมองชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับไฟเขาจะนวลตากว่านะครับ รถหลายคันหลายรุ่นในบ้านเราจะใช้ระบบ TFT ค่อนข้าง ที่จะเยอะแล้วนะครับก็ถือว่า เข้ากับยุคสมัยครับก็ตัวรถก็ต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี บอกรอบนะครับบอกรอบบอกเกณฑ์น้ำมันบอกระยะทางรวมนะครับมีบอกเวลาวันที่นะครับนอกจาก เดี๋ยวผมก่อนด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นสัญญาณไฟในเรื่องของไฟเลี้ยวละนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็สัญญาณ เครื่องยนต์ engine นะครับระบบตัวนี้เป็น ABS นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีโหมดให้ ผู้ขับขี่ได้เลือกทั้งโหมด road และโหมด rain นะครับโหมด road ก็โหมด road นั้นสามารถขับขี่ได้ในสภาพพื้นผิวทั่วไปนะครับ ส่วนโหมด rain ถ้าเจอพื้นผิวที่เรารู้สึกว่ามันลื่นๆแล้วนะครับก็จะ ปรับมาเป็นโหมด rain ได้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามี traction control มาให้ด้วยมาดูที่ แฮนด์กันนิดนึงครับว่าเขามีอะไรบ้างตัวตุ๊กตานี่เขาก็ปั๊มโลโก้ของ Triumph เอาไว้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเห็นปุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับแน่นอนข้างบนเนี่ยเป็นไฟพาร์ทนะครับ สามารถ ทำงานได้เพียงแค่เรากดนิ้วชี้สัมผัสแค่นั้นเอง ผมลืมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟสูงเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ การทำงานของระบบไฟ นะครับ <coughs> มาดูที่แฮนด์ด้านซ้ายกันนิดนึงครับนอกจากไฟพาร์ทแล้วเนี่ยที่เลื่อนลงมาก็จะเป็น4ปุ่มแบบนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันการทำงานของตัวรถที่เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะเล่นหรืออยากจะดูข้อมูลของตัวรถในส่วนไหนบ้างนะครับนี่นะครับผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับนี่อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ข้อมูลรถนี่ ก็จะรู้ว่าตอนนี้อยู่ในตำแหน่งของเกียร์ N แล้วนะครับเวลาก็ยังจะขึ้นอยู่นะครับ ก็จะเป็นทริปหนึ่งนะครับฟูก็จะเป็นในเรื่องของเอเวอเรสต์ในของการขับขี่นะครับ การประหยัดน้ำมันนะครับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องมาเดี๋ยวเราต้องมา ศึกษากันดูอีกทีครับเพราะว่า รถในรถหนึ่งคันตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีและฟังก์ชันมาให้เราได้รู้จักและได้สนุกกับ ตัวรถไปได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ นี่ Riding Mode ครับ นี่ Biker Set โอ้โหเยอะครับ รถหนึ่งคันเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่า เล่นอะไรได้เยอะได้หลากหลายทีเดียวนี่ Auto Basic Auto Advanced โอ้โหไปแล้วอะนะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องฮะว่าเพิ่งมาจับเหมือนกัน นะครับก็เอามาให้ดูคร่าวๆว่าในตัวรถเขามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ trip 2 trip A trip 1 trip 2นะครับก็สามารถเลือกดูว่าในแต่ละทริปเราสามารถวิ่งหรือใช้งานไปได้ ระยะทางเท่าไหร่บ้างนะครับ เอเวอเรสต์ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่แล้วที่เราจะต้อง ควรจะเติมน้ำมันครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องกินข้าวลิงครับนะฮะ มาด้านล่างถัดมาก็จะเป็นนี้แหละไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสัญญาณแต่ นี้โหมด M นะครับนี่ นะครับก็จะเป็นเลือกโหมดแล้วนะครับตัวปุ่มเลือกโหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ โหมดรถถนนทั่วไปนะครับ โหมดเลนนะครับก็อย่างที่บอกแล้วถ้าเราเห็นสภาพถนนที่มันลื่นๆนะครับที่ดูแล้วไม่มั่นใจเราก็สามารถปรับมาใช้โหมดเลนได้ ส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น Start Stop Engine ของตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่ถัดมาก็จะเป็นไฟฉุกเฉินละนะครับ นี่แหละครับก็ประมาณนี้เรามาดูในข้อมูลของตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด660 ซีซี 3 สูบนะครับ4 วาล์วต่อ 1 สูบนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่81แรงม้าที่ 1250 รอบนะครับ มีแรงบิดที่64 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นพละกำลังที่พอตัวเลยล่ะนะครับสำหรับเครื่องยนต์3สูบตัวนี้นะครับ นะฮะความสูงจากพื้นถึงเบาะเนี่ยมันจะอยู่ที่805 มิลครับ ก็ถือว่า เหมาะกับสรีระของคนไทยที่ชอบรถบิ๊กไบค์ครับที่ตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่แต่ก็สามารถขี่รถได้ตัวผมเองก็ไม่ได้ใหญ่นะ ตัวสูงอยู่ประมาณ161 เซน เท่านั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่าตัวรถ กับรถบิ๊กไบค์กับคนตัวเล็กเนี่ย จะไปกันได้มากน้อยขนาดไหนครับโอ้ยผมลืมเลย บังโคลนหน้าเขาดีไซน์สวยนะ เป็นบังโคลนหน้าที่ไม่ได้ชิ้นใหญ่นะครับแต่ว่ามี เป็นชิ้นงานก็คือชิ้นงานผิวด้านกับชิ้นงานผิวเงานะครับชิ้นงานผิวด้านก็จะมีการเล่นลายด้วยเล็กน้อยนะครับ ตัวเบาะนี้เป็นตัวเบาะแบบ ผิวเป็นหนังนะครับ เป็นหนังแบบชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นงานชิ้นเดียวเลยแล้วก็มีที่จับท้ายให้กับผู้ซ้อนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ มาโดยข้อมูลของตัวรถก็จะประมาณนี้แล้วนะครับผมข้ามอะไรไปอีกหรือลืมอะไรไปอีกหรือเปล่า เนี่ยในตอนนี้นะครับสเปคข้อมูลก็น่าจะประมาณนี้6เกียร์นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่แล้ว นะฮะ มาเดี๋ยว เราไปลองกันดีกว่าครับว่า ขี่แล้วมันจะให้ฟีลลิ่งในความรู้สึกการขับขี่ยังไงได้บ้างสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้มากน้อยขนาดไหนหรือว่าขับขี่เดินทางไกลแล้วมันจะสะดวกสบายได้ใน ประมาณไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มาดูเรื่องของระบบการสตาร์ทของตัว Trident นิดนึงนะครับ ตัว เรื่องของการสตาร์ทรถ Trident 660 คันนี้นะครับ จะต้องกำคลัตช์ก่อนครับ กำคลัตช์ก่อนแล้วค่อยมากดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ โอ้โหช่วง 6,000 รอบขึ้นไปนี่ถือว่ารอบกวาดเร็วมากครับ มาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าขี่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับ ครับก็ไปลองขี่แบบใกล้ๆนะครับไม่ได้ขี่ระยะทางไกลมากก็แถวๆนี้ไปวนๆอยู่นะครับกับน้ำหนักตัวรถที่อยู่189กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าเมื่อขับขี่ออกไปแล้วเนี่ยตัวรถกลับให้ความรู้สึกว่าไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับไม่ได้หนักอย่างที่คิดรวมถึงตัวท่านั่งเขาเองอ่ะมาดูท่านั่งเขานิดนึง ท่านั่งช่วงแฮนด์จะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับถ้าเทียบกับคนตัวเล็กอย่างผมเนี้ยจะรู้สึกว่าแฮนด์ค่อนข้างกว้างแต่เมื่อนั่งไปแล้วนะครับตัวถังกับตัวเบาะนะครับรวมถึงตัวพักเท้าเนี่ย มันกลับทำให้รู้สึกว่าผม ตัวรถมันมีความเพรียวนะครับตัวรถมันไม่ได้หนาหรือว่ารู้สึกว่าเทอะทะจนเกินไปที่จะควบคุมรถนะครับแต่ว่าก็มีบ้างที่เมื่อขี่ไปนานๆแล้วรู้สึกว่าจะน้ำหนักจะทิ้งไปที่ข้อมืออยู่เหมือนกันนะ มันจะเป็นอารมณ์ของ Naked Sport นะฮะผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันจะทิ้งไปที่ข้อมือค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของพละกำลังเขาก็ต้องบอกว่าในรอบต้นๆเขามีความนุ่มนวลอยู่ในตัวนะครับแต่เมื่อที่เราต้องการที่จะเรียกใช้พละกำลังของตัวรถแล้วเขาบอกเลยว่า นุ่มๆมาอย่างนุ่มๆรอบต้นมาแบบนุ่มๆตอนเรียกก็มาแบบน่ากลัวเลยเหมือนกันครับต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ตั้งหลักนะ ผมว่ามันมีพาด้วยกำลังรถอ่ะมันจะดึงตัวเราเองไปเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งหลักในจังหวะที่เรา ใช้รอบต้นๆแล้วรู้สึกว่ารอบมันยังไม่มานะครับแต่เมื่อ เราเติมคันเร่งเข้าไปอ่ะนะครับ รอบมันมาปุ๊บเนี่ยมันจะกระชากตัวเรา ให้ จะรู้สึกว่ารถมันกระชากตัวเรานะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ เอามาบอกเพื่อนๆกันเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ ระมัดระวังกันนะครับในการขับขี่รถบิ๊กไบค์ขนาดนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวฟังก์ชันที่เขาให้มาที่ผมไม่ได้พูดไปตั้งแต่ใน ช่วงแรกนะครับก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อโทรศัพท์ตัวนี้จะต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาครับซึ่งจะต้อง ถ้าใครจะใช้ก็คือต้องซื้อเพิ่มเติมครับแล้วก็เอามาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้จะโทรเข้าโทรออกรับสายนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมที่ใครอยากจะ เล่นนะครับก็เลือกซื้อมาเล่นได้แต่ถ้าใครที่ชอบแบบเดิมๆแบบนี้อยู่แล้วก็ขี่แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ว่ากันอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีก mark ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเป็น mark อยู่ที่คลัตช์มือนะครับ mark ตัวนี้จะเป็น mark สำหรับ เวลาล้มนะครับถ้าเกิดรถล้มหรือเกิดการกระแทกนะครับตัวนี้จะเป็นจุด mark หักไว้ก่อนนะครับก็คือ บางคนอาจจะคิดว่า เวลามันหักแล้วจะใช้งานไม่ได้แต่มันก็ยังมีส่วนนี้ที่เราใช้งานได้ต่อนะครับมันก็เป็นอีก เขาเรียกอะไรเป็นอีกหนึ่ง จุดที่ตัวรถเขาให้มาเช่นเดียวกันฝั่งมือเบรกก็เช่นเดียวกันเขาจะเป็น mark หักไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มีมานานแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งมีนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในรถวิบากแต่ว่าก็เอามาใช้ในรถบิ๊กไบค์ด้วยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้เกือบหมดแล้วนะครับ นะฮะก็ อ๋อผมลืมบอกไป ถังน้ำมันขนาดถังน้ำมันนะครับ14 ลิตรนะครับ ก็สามารถเดินทางไกลๆได้ก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วในเรื่องของ น้ำมันจะหมดไหมหรือว่าจะต้องเติมน้ำมันอะไรยังไงเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะ ที่หน้าจอเนี่ยจะบอกข้อมูลเราทั้งหมดรวมถึงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมไปเจอมาก็คือในระหว่างที่การขับขี่นั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับปรับเปลี่ยนดูข้อมูลของตัวรถได้เลยนะครับรวมถึงจะเลือกใช้โหมดเลนหรือโหมดรถก็สามารถเลือกกดได้เลยเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องจอดนะฮะ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าคนที่มีความคุ้นเคยกับตัวรถอยู่แล้วอะนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้โหมดหรือเลือกใช้ฟังก์ชันได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเหลือบไปมองเยอะนะครับเหลือบตาลงมานิดนึงแค่นั้นเองก็สามารถที่จะเลือก ปุ่มทำงานของตัวรถได้แล้วนะครับ นะฮะก็ได้ไปสัมผัสมาก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันตัวเบาะด้านหลังด้านท้ายเนี่ยจะค่อนข้างเพรียวนะครับ เป็นความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับก็สามารถลองเอาไปปรับหรือลองเอาไปเทียบกันดูได้นะครับว่าเมื่อไปขี่แล้วมันจะมีความรู้สึกยังไงสำหรับค่าตัวของรถตัวนี้นี้จะอยู่ที่ 309,000 บาทนะครับก็ลองถ้าใครที่ชอบสไตล์รถประเภทนี้ก็นะก็ลองไปจับจองกันดูครับ ก็นี่แหละครับไทอัม บางกอก รามคำแหงได้นะครับ ดูงามโค้งนะฮะก็เดี๋ยวดูตัวรถไปแล้ว ไหนๆมาที่นี่แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูเดินดูข้างในกันหน่อยดีกว่าไหมให้ว่าเขามีอะไรบ้าง นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางไทอัม แบงคอกรามคำแหงด้วยนะครับ มาที่นี่แล้วไม่ได้มีแค่เรื่องของไทอัมเพียงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็มียางเอสเพล่านะครับตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับจับต้องได้นะครับ ลองเข้ามาดูครับนอกจากตัวมีตัวยางแล้วที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นของเรียวมอเตอร์สปอร์ตซึ่งก็จะมีคาวาซากินะครับหลากหลายรุ่นเลยทั้ง ขายแล้วก็ทั้ง service ด้วยลองแวะเข้ามาใช้บริการดูนะครับส่วนนอกจากที่มีไทอัมตรงนี้แล้วอ่ะมองข้ามไปข้างหลังอีกก็จะมีทั้ง แลมเบสต้านะครับ ก็ลองไปดูว่า มีระบบการ service อะไรมากมายอีกหลายแบบที่น่าสนใจดีทีเดียว นอกนั้นก็ยังมีหมวกเรียวด้วยนะครับ อ่ะไหนไหน ไหนๆมาถึงแล้วไม่รู้ว่าพี่เขาเปิดหรือเปล่า เปิดด้วย ขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาต เดินเที่ยวแป๊บนึงครับ <laughs> นะครับ ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูว่าที่นี่เขาก็มี ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง มีหมวกกันน็อกนะครับ HJC ก็มีนะฮะหมวกเรียวก็มี นะครับ เสื้อกาดนะครับถุงมือค่อนข้างที่จะครบเลยรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลบำรุงรักษาเครื่องรถ นะครับ ก็จะมีเอาไว้บริการให้กับลูกค้าด้วย ตอนนี้ก็มีผู้ที่เข้ามาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับ มีโม่งด้วย นี่มีแล้วก็มีด้วยนี่นะครับ สายซิ่งรุ่นจิ๋วนะครับ เอาไปปั่นไปไถกันได้นะครับ มันก็จะมีหมวกมีเสื้อนะฮะ รองเท้า ไหนๆมาแล้วครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ หมวกเลเซอร์ก็มีครับ เปิดหน้านะครับ เปิดคาง นะครับ ก็เป็นส่วนที่เราสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้ครับ ไหนไหนมาแล้วก็มาดูฝั่งนี้อีกนิดหนึ่งดีว่า เขามีอะไรบ้างโหโชว์รูมเย็นฉ่ำทีเดียวนะครับ ก็แน่นอนมีaccessory ต่างๆสำหรับชาว Triumph นะครับ ที่จะต้องการที่จะอัพรถในตามสไตล์ของตัวเองหรือรูปแบบของตัวเองนะครับ ก็จะมีของแต่งมาเฉพาะของ Triumph ให้ด้วยนะครับ ก็จะด้านนี้ก็จะมี เป็นปี๊บนะครับสำหรับนักเดินทางนะครับ มีหมวกด้วย เดินเล่นเลยครับผมไหนๆมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเบาะแต่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาะที่มีเขาฉลุเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะสไตล์คลาสสิกนิดนึง รวมถึงเสื้อผ้าก็มาพร้อมทีเดียวนะครับ สำหรับ สาย Triumph รองเท้าก็มีครับ นะฮะลองมาเลือกใช้กันดูได้ครับ มีผู้สนใจเข้ามาใช้บริการกันค่อนข้างเยอะทีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ test ครับ แวะกันเข้ามาได้นะครับ จะเลือกจะต้องการรถใหม่ เอารถเก่ามา turn อะไรไง ลองมาสอบถาม ข้อมูล ทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับ ว่าสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายเองก็น่าจะให้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่าผมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ได้มาจับแล้วก็ แน่นอน คนที่ชอบบิ๊กไบค์ก็ลองไป ตัดสินใจดูครับนะครับ ผมไม่สามารถตัดสินใจแทน ท่านผู้ชมได้ แต่ว่า ผมไม่สามารถตัดสินใจแทนเพื่อนๆได้ แต่เพื่อนๆสามารถเอาข้อมูลไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจได้ครับนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Triumph บางกอกรามคำแหงด้วยนะครับ ที่วันนี้เอื้อเฟื้อให้ผมได้เข้ามาสัมผัสกับเจ้าตัว Trident 660 คันนี้นะครับ ถึงจะไม่ได้ ขี่นานหรือขี่ระยะทางไกล แต่ก็พอที่จะเก็บ feeling ของตัวรถเอามาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ว่าขี่แล้วเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับทาง Triumph บางกอก รามคำแหงครับ